บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัดไม่ต้องประหยัดนะให้เยินเยอะอย่าไปมัวอ้อมมือหรืออ้อมมือเธออย่าทำยึกยักจะรัก ใคร บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ ลังเลทำไมใส่ให้ดังระเบิดให้เต็มแรงเกิดเลยดีไหมอย่ามัวเกรงใจกันสร้างสรรค์ไปใจอย่าทำยึกยักจะรักเชิญ บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ถ้ามีเงิน ลงทุนทำไปและว่าใจกล้าหน่อยเดี๋ยวงาจะกล่อยถ้าคอยเคินอย่าไปทำรอรีถ้ามีเงินเชิญอย่ามัวแทงกัก จะรัก กัน อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ ลังเลทำไมใส่ให้ดังระเบิดให้เต็มแรงเกิดเลยดีไหมอย่ามัวเกรงใจกันสร้างสรรค์ไปใจอย่าทำยึกยัก จะรักเชิญ บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ถ้ามีเงิน
หนึ่งฉากนี่ไม่มีสติเลยแล้วจะกินข้าวได้ยังไง นะ หนึ่งฉาก หนึ่งฉาก หนึ่งชุด หนึ่งชุด ว่าตาม สักนากาไก่ใส่ใจลูก
สักนากาไก่ใส่ใจลูก
เรานั้นถูกลืมศูนย์คุณเจ้าขา
เรานั้นถูกลืมศูนย์คุณเจ้าขา
ยามมีภัยใครๆก็เรียกมา
ยามมีภัยใครๆก็เรียกมา
เรามาช้าพากันด่าหน้าเจ็บใจ
เรามาช้าพากันด่าหน้าเจ็บใจ
กำลังพลเราไม่พอขอไม่ให้
กำลังพลเราไม่พอขอไม่ให้
เครื่องมือเราล้าสมัยใครไม่สน
เครื่องมือเราล้าสมัยใครไม่สน
เกิดเป็นอปรหน้าเศร้าใจเป้ามองมน
เกิดเป็นอปรหน้าเศร้าใจ
ได้ตรงมนนี่เนาะ ไม่ปั๊บมน เมื่อยามใดท่านมีสุขเราถูกลืม
เมื่อยามใดท่านมีสุขเราถูกลืม
มีวินัย
มีวินัย
ใจเย็น
ใจเย็น
กล้าหาญ
กล้าหาญ
เข้มแข็ง
เข้มแข็ง
อดทน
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 และอดทน
และอดทน
ข้าวทุกจาน
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกถ้วย
อาหารทุกถ้วย
กินแล้วเก็บด้วย
กินแล้วเก็บด้วย
หรือช่วยแม่ครัว
หรือช่วยแม่ครัว
แม่ครัวเขาบอกมาว่า
แม่ครัวบอกว่า
ไม่ต้องพูดตาม บอกว่าใครจะไปเติมน้ำซอสน้ำราดอะไรก็ไปดูเอาเองบางคนเขาชอบไม่ชอบเดี๋ยวก็จะว่าเขา แม่ครัวเอ๋ย
แม่ครัวเอ๋ย
แม่ครัวจ๋า
แม่ครัวจ๋า
รู้แล้วจ้า
รู้แล้วจ้า
จะทำตาม
จะทำตาม
ชาญและประเทิน
เชิญรับประทาน
เฮ้